สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอนำเสนอ โครงการ คลองสระบัววันเดียวเที่ยวไม่หมด เนื่องจาก เป็นทางด้านกลุ่มประวัติศาสตร์ทางด้านทิศเหนือของกรุงศรีอยุธยา วัดแรกอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมก็คงรู้จักกันดีก็คือวัดหน้าพระเมรุเป็นวัดที่สร้างมาแต่อยุธยาตอนต้นแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์เป็นวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาไม่ได้ถูกพม่าทำลายแล้วก็มี ครับพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในอยุธยาที่เห็นความรุ่งเรือง ในสมัยพระเจ้าปราสาททองก็คือพระพุทธนิมิตพิชิตพานโมรีศรีสันเพชร บรมไตรโลกนาถก็คือพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิราชนะครับแล้วก็หลังพระอุโบสถนั้นก็จะมีหน้าบันเทวดา 26 องค์ สถาปัตยกรรมอันงดงามแล้วก็มี พระสมัยทวาราวดีหินสีเขียวนั่นคือวัดหน้าพระเมรุวัดที่สองครับวัดหัสดาวาส อยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกของวัดหน้าพระเมรุติดกันนะครับจะมีฐานเจดีย์2องค์ ต่อกันนั้นเป็นวัดที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เป็นวัดที่ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิและก็บุเรงนองนั้นเซ็นสัญญาสงบศึกและก็ มอบช้างให้กับพม่าไป4ช้างเป็นช้างเผือกนะครับ วัดที่3ครับวัดโคกพญาอยู่ ไปในด้านทิศเหนือของวัดหัสดาวาสอยู่ไม่ไกลกันนะครับเป็นวัดที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นที่ประหารชีวิต เหล่าบูรพมหากษัตริย์ วัดที่4ครับวัดตะไกวัดตะไกก็เป็นวัดที่ มีเจดีย์รายมี ศาสนสถานจำนวนมาก สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่ มีความสัมพันธ์กับ นิทานเรื่องขุนแผน ที่มีการประหารชีวิตนางวันทอง ดังนั้นวัดนี้ก็จะเป็น ถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ในสมัยกรุงศรีนะครับ วัดต่อไปก็วัดศรีโพเป็นวัดที่อยู่ริมคลองสระบัว นะครับเป็นวัดเก่าแก่ได้รับบูรณะปฏิสังขรณ์ ต่อไปก็คือวัดพระงามวัดพระงามก็จะอยู่ไปทางทิศตะวันตกของวัดศรีโพ นะครับ ก็เป็นประตูกาลเวลาที่ ทุกคนมาอยุธยาจะต้องไปบันทึกภาพ ต้นโพ นำรากห่อหุ้มประตูนะครับวัดต่อไปคือ วัดจงกรมครับเหนือวัดศรีโพไปอีก นิดนะครับก็เป็นวัด ที่อยู่กลางทุ่งแก้ว ที่มีเจดีย์ แปดเหลี่ยมงดงามนะครับก็เป็นวัดหนึ่งที่เก่าแก่ต่อไปก็เป็นวัดพญาแมน เหนือวัดจงกรมขึ้นไป ถ้าพูดถึงก็คือเดิมหลายคนคงรู้จักตลาดน้ำคลองสระบัว วัดพญาแมนเป็นวัดที่ พระเพทราชา ที่เป็นเจ้ากรมคชบาลและได้เป็นพระมหากษัตริย์ต่อจากสมเด็จพระนารายณ์เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นวัดที่งดงามและยกพื้นสูง นะครับเป็นมีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรม วกกลับมาครับกลับมาข้ามคลองสระบัวมาก็จะเป็นวัดครุฑครุฑธารามเป็นวัดที่ บันทึกไว้เก่าแก่นะครับก็ครุฑก็เป็นพาหนะเป็นสัตว์เป็น พาหนะของพระมหากษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ ของ แผ่นดิน นั้นวัดครุฑปัจจุบันอาจารย์นพวรรณและก็พระเกจิได้มีการปั้นรูปครุฑไว้หน้ากุฏินะครับก็เป็นอันซีนอันหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งหมดที่นับถือครุฑก็จะเดินทางมากราบไหว้ วัดต่อไปครับก็คือวัดกลางคลองสระบัวก็มีหลวงพ่อทันใจ มีพระพุทธรูปเก่าแก่ นะครับทำให้ นักท่องเที่ยวเข้าไปกราบไหว้ เพราะว่า ขอสิ่งใดแล้วก็จะได้สมปรารถนาวัดกลางคลองสระบัว เราถัดลงมาทางด้านใต้ลงมานะครับก็เป็นวัด เจ้าย่า วัดเจ้าย่าก็เป็นวัดติดกับคลองสระบัวถนนตัดผ่าน ก็มีรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นตึกสไตล์ฝรั่งตึก2ชั้นแล้วก็มีเจดีย์หลายเจดีย์ก็ คาดว่า เป็น เจ้านายชั้นสูงเหมือนกันนะครับที่สร้างไว้ติดกับวัดเจ้าย่าก็เป็นซากโบราณสถานวัดแล้งวัดที่ ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นวัดที่เสียบหัวประจานท้าวศรีสุดาจันทร์ปัจจุบันก็ได้รับการ บูรณะและก็สร้าง อาคารพระพรา ถวายมีการหล่อพระบรมรูปท้าวศรีสุดาจันทร์ก็มีประชาชนเดินทางมา ทั่วประเทศหลั่งไหลมากราบสักการะตามละคร นะครับแล้วอีกวัดครับก็คือวัดลายสองเดินผ่านวัดแล้งไปก็มีคลองกั้นติดกับคลองหงหรือ คลองโบราณ นะครับที่ เป็นคลองประวัติศาสตร์เหมือนกันที่ไปเชื่อมกันที่ปากคลองสระบัวดังนั้น พื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสระบัวนั้น มีโบราณสถานไม่ต่ำกว่า 13 วัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็มีความประสงค์ที่ เห็นความงามของคลองสระบัวในการช่วยกันของชุมชนคือรักความสะอาด แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเมื่อช่วงลอยกระทงมีการแข่งเรือ ก็เลยอยากจะนำเสนอให้ฟื้น กิจกรรม ก็คือตลาดน้ำคลองสระบัว กลับมาก็อยากให้ทางจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท้องที่ท้องถิ่นร่วมด้วยช่วยกันทั้งประชาชน ฟื้นกิจกรรมนำเรือลงน้ำจัด ตลาดน้ำคลองสระบัวให้กลับคืนมาแล้วก็นำเสนอการแสดง บนน้ำในคลองสระบัวนะครับซึ่งเป็นคลองที่ใสสะอาดมีประตูน้ำทิศเหนือทิศใต้ ควบคุม เพราะตำนานของคำว่าตลาดน้ำคลองสระบัวนั้นเป็นที่ฮือฮาสำหรับการแสดงและรูปแบบ การนำเสนอดังนั้นในนามสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณมนัส ทรัพย์มีชัยและคณะกรรมการก็อยากจะฝากที่ประชุมในเรื่องของการร่วมด้วยช่วยกันผลักดันให้เกิด ตลาดน้ำคลองสระบัวเป็นแหล่งเช็คอินใหม่ นะครับเป็นการ ส่งเสริมให้เกิดตลาดน้ำจริงๆบนที่ประวัติศาสตร์จริงๆ มาคลองสระบัววันเดียวเที่ยวไม่หมดครับ
ควายโบราณก่อน คุณยายควายไปไหนครับ
อ๋อกลับบ้านลูก
อ๋อค่ำแล้ว
ควายชื่ออะไร
ชื่อกำไรของวัดนั่นแหละแต่เอาไปไว้บ้าน
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ทำไมตัวผู้ถึงกำไร
<laughs> เขาได้กำไรแล้วอ่ะ
แสดงว่าถูกหวยมาทีได้กำไร
โอ้ถูกหวยก็บ่อย
ไอ้หนูงวดหน้าออกอะไรเขาวงสวย
ถูกหวยก็บ่อย
อายุกี่ปีแล้วคุณยาย
16ค่ะ
ยายน่ะอายุอะไร
ยายเหรอ
อ๋อยายอะเหรอยาย76แล้ว
เออ
อ๋อยาย 76
ยาย ผมก็ตกใจ
แต่ควายอายุ16ปี
เอามาหน้าถ่ายหน่อย
ได้ครับ
ถ่ายคู่ก็กำไรหน่อยกล้องผมเหรอ
กล้อง กำนัน ชัดเจนดีฮะ
เดินหน้าซื้อไอ้กระโปรง
ยืนหล่อๆยืนหล่อๆเจาะเกาะที่เชือกไว้
ยืนรอๆลูกกำไร เหมือนเลยไหม
คุณยายก็ถ่ายได้ด้วยครับคุณยาย
คุณยายมาด้วยก่อน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาถ่ายคนเดียวมาเดี๋ยวผมถือเชือก
ได้ได้นั่นน่ะเกาะเชือกนั่นแหละ
อ๋อน่ะอ๋อ
เกาะนั่นแหละ
ไม่สมัยก่อนเลี้ยงบ่อยเลี้ยงควาย
ดึงแวะดึงแวะบางนู้นลูก
จับ
หนึ
รอ
ไถนา
่งสอง
ดูคนถ่ายเนี่ยเหมือนไหม
โอ้ไม่เหมือนเลยครับผมคนละฝ่าเลยฮะ
โอเค
เอาไปกินหญ้าสักดิกก็5 โมงเรียกเข้าคอกกินอาหารอีก เอาเดินที่ลูกมันใบไม้
อ๋อตกใจใบไม้
ไม่จะกินใบไม้
อ๋อจะกินใบไม้
ขาว ตรงนี้แหละจะขาวล่ะ